ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มา รีวิวบอร์ด อินเวอร์เตอร์กันอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้เป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์สิบหก มอสเฟต สั่งมาจาก Shopee นะครับก็ใช้เวลา ประมาณ ยี่สิบ วันนะฮะของก็เดินทางมาถึง นะครับเดี๋ยวเราแกะดูกันว่าหน้าตามเป็นไง ครับก็ก็ห่อกันกระแทกมา อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียหาย อ่าถือว่าเป็นการ หีบห่อที่ที่ดีมากนะครับส่งมาจากจีน นะฮะเดี๋ยวลองแกะดูตัวบอร์ดกัน ครับด้านในก็ยังมีห่ออีกชั้นหนึ่งนะฮะเพื่อป้องกันการเสียหายจากการขนส่ง ยังมีถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งอีกนะครับ ถือว่าร้านค้าร้านนี้ อ่า ห่อดีมากนะครับ นะครับถึงจะห่อดียังไงนะฮะ ก็เสียหายนะครับโอ้โห ตัวบอร์ด ก็ ค่อนข้างงอมาเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ขนาดห่อมาอย่างดีเลยนะครับ นะฮะแผ่นปริ้น มุมแผ่นปริ้นหักนะฮะ ในส่วนอื่นเดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งว่า มีส่วนไหนเสียหายบ้าง นะฮะแต่แผ่นปริ้นมัน ออกจะงองอด้วยนะครับอันนี้ขนาดเขาห่อมาอย่างดีนะ ห่อมาอย่างดีก็ยังเกิดการเสียหายได้นะครับ เพราะว่าส่งมาไกลนะฮะมา น่าจะมาหลาย ขั้นตอนกว่าจะถึงไทย กว่าจะมาถึงผมนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คดูหาดูว่า มันมีเสียหาย ตรงไหนบ้างหรือเปล่า นะฮะที่เห็นเห็นก็คือ นะครับเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อน ครับก็จากการตรวจเช็คแล้วก็มีเสียหายเพียง จุดเดียวนะฮะก็คือ ตรงมุม มุมของบอร์ดตรงรูยึดน็อตมันมันแตกร้าวนะครับแต่ว่าผมแก้ไขแล้วตอนนี้ ใช้กาวตาช้างหยอดมันก็ก็แข็งแรงนะฮะแข็ง ตอนแรกมันมันมันงอไปเกือบหักนะฮะ ส่วนในจุดอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของบอร์ด ที่มันงอผมก็ลองดัดมันก็เริ่มคืนสภาพเดิมนะฮะ ก็น่าคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ เดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้าดูนะครับ ก็ ไฟ อ่ะเดี๋ยวเราดูนี่กันก่อนเดี๋ยวค่อย test เดี๋ยวค่อยจ่ายไฟนะครับดูว่า ตัวบอร์ดมันมีอะไรให้ปรับแต่งบ้างนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันได้ทั้งระบบ ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด และหกสิบ โวลต์นะครับมันมี selector switch มาให้เลือก ว่าเราต้องการใช้ระบบไหนก็เลือกเอานะฮะ จะเห็นว่านะครับมันจะ สกรีนอยู่บนบอร์ดนะฮะ อ่ายี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง นะครับก็คือระบบแรงดันที่เราจะใช้งานอันนี้ผมเลือกไว้ที่ สี่สิบแปด นะ นะครับเพราะว่าบอร์ดนี้เพื่อนสมาชิกจะใช้กับระบบ สี่สิบแปด นะฮะ พอเราเลือกไว้ที่ สี่สิบแปด นะครับ เราก็ไปตั้งต่ำตัดโดย วี อาร์ ตัวนี้นะฮะ วี อาร์ บนบอร์ดจะมีแค่สามตัวนะฮะสำหรับบอร์ดรุ่นนี้นะครับ วี อาร์ ตัวนี้เป็น วี อาร์ ต่ำตัด นะครับเราเลือกระบบ สี่สิบแปด แล้วก็ ตั้งต่ำตัดให้เหมาะสมกับแรงดันในระบบ สี่สิบแปด คือปรับที่ วี อาร์ ตัวนี้นะครับ ส่วน วี อาร์ ตัวนี้เป็น วี อาร์ ปรับ overload นะครับคือกำหนดโหลดว่าต้องการให้บอร์ดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จ่าย กำลังออกมากี่วัตต์นะฮะใช้เกินกี่วัตต์แล้วตัดนะฮะก็คือกำหนดด้วย วี อาร์ ตัวนี้ นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเอาไว้ปรับแรงดัน output สองร้อยยี่สิบ โวลต์คือ วี อาร์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุดเชื่อมต่อสายนะฮะมาให้ ก็ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้คือจุดเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นแบบช็อกเก็ตเสียบนะฮะอันนี้ก็เป็นแบบขันถ้าใครมีไม่มีช็อกเก็ตเสียบก็ใช้สามารถ อ่า เอาไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ป้อนกลับเข้ามาที่จุดนี้ได้เหมือนกัน นะครับ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อป้อนกลับสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะฮะ แอล อี ดี เพื่อต่อไปแสดงผลตรง body นะฮะท่านใดประกอบใส่ตู้ใส่กล่อง ก็ เอาช็อกเก็ตมาเสียบต่อสถานะ แอล อี ดี ไปแสดงตัวหน้าตรงหน้าเครื่องได้ นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด นะฮะอันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับส่วนอีกสองตัวนี้เป็น พัดลมนะฮะสามารถต่อพัดลมได้สองตัวนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดนี้ ยังไม่ได้ดูว่ามันคืออะไร อ่า จุดนี้เป็น อ่าเอาไว้ต่อไปแสดงผลแรงดัน Input นะครับเพราะว่ามันเชื่อมต่อกับ ไฟบวกไฟลบนะฮะ กรณีที่เราต้องการที่จะมีคือเราอาจจะมีมิเตอร์นะครับเพื่อวัดโวลต์ เราก็สามารถเสียบสายตรงนี้ไปแสดงผลได้เลยนะฮะ ตรงนี้มันก็ต่อ บวกกับลบนะฮะ นะครับในส่วนของจุดนี้ก็คือไฟเข้านะครับบวกลบ แล้วก็หม้อแปลงก็ต่อทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหม้อแปลงมาต่อ test ดูนะฮะ แต่เบื้องต้นลองจ่ายไฟเข้าดูก่อนนะครับผมจ่ายไฟห้าสิบสองโวลต์นะ อาจจะ spark หน่อยนึงนะฮะเพราะว่ามันจะมีการชาร์จ C นะครับ อ่า นะครับ พอจ่ายไฟเข้ามามันจะมี แอล อี ดี แสดงสถานะหนึ่งดวงสีแดงตรงนี้นะฮะข้างๆตัวรีเลย์ ก็แสดงสถานะว่าตอนนี้มีไฟเข้ามาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะลองต่อสวิตช์ ปิดเปิดถึงกันดูนะฮะดูว่ามันทำงานหรือเปล่าอ่านะครับ พอผมต่อสวิตช์ปิดเปิดถึงกันนะฮะไฟสถานะจากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ แสดงว่าตอนนี้ตัวบอร์ดทำงานแล้วแต่ผมยังไม่ได้จ่ายบอร์ดเอ้ยขออภัยยังไม่ได้ใส่บอร์ด อี จี เอส นะฮะ นะครับพอเราแตะสวิตช์ก็จะมีเสียงดีเลย์ดังแต๊กไฟเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอ่าเดี๋ยวลองเสียบบอร์ด อี จี เอส ดูหน่อยแล้วกันอย่างนั้น อ่านี่นะครับ พอเราต่อสวิตช์ถึงกันไฟก็เข้าบอร์ด อี จี เอส นะฮะไฟ อี จี เอส สีแดงก็จะติดนะครับ สักพักสถานะก็จะกระพริบนะฮะเพราะว่า ตัวอินเวอร์เตอร์ยังต่อไม่ครบวงจรนะฮะก็โอเค นะครับถือว่าบอร์ดทำงานได้ ต่อไปก็เดี๋ยวจะลองเอาหม้อแปลงมาต่อดูนะครับว่า มันจะทำงานได้สมบูรณ์หรือเปล่านะฮะ ครับเดี๋ยวไปเตรียมหม้อแปลงก่อน ครับตอนนี้ผมก็ได้นำหม้อแปลง ที่จะใช้ ในการทดสอบบอร์ดอินเวอร์เตอร์มาต่อเรียบร้อยนะครับก็เป็นหม้อแปลง ยี่สิบหก โวลต์นะฮะก็คือหม้อแปลงในระบบ สี่สิบแปด นะครับก็ต่อเข้ากับบอร์ดอินเวอร์เตอร์ ยังไม่มี inductor นะฮะ ก็จะทดสอบการทำงานของตัวบอร์ดก่อนนะครับ ส่วนในการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวต้องใส่ inductor เพื่อลดลดกระแส standby ด้วย แล้วก็อันนี้ output สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะก็ต่อเข้ามาที่ capacitor จริงๆแล้ว capacitor ตัวเนี้ย เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าบอร์ด บนบอร์ดมันมีอยู่แล้ว อ่าคือคือตัวนี้นะฮะตัวนี้คือ capacitor อ่าถ้า สามไมโครฟารัดนะฮะตัวนี้เขามีให้อยู่บนบอร์ดแล้วเราไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้ นะครับแต่ทีนี้ไอตัวที่ผม จะต่อทดสอบมันมีอยู่แล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้เป็น feedback นะฮะ feedback กลับเข้าไปที่บอร์ด feedback สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ปลั๊กเดี๋ยวเอาไว้ เอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาเสียบทดสอบ เดี๋ยวลองดูกันหน่อยหนึ่งนะครับ ทำงานปกติหรือเปล่า ตัวนี้เป็น clamp meter วัด กระแสทาง ดี ซี นะครับเพื่อวัดดูกระแส standby ว่ามันจะมีความผิดปกติหรือเปล่านะฮะในการ on เครื่องทดสอบในครั้งแรกนะครับผมจ่ายไฟเข้า นะครับตอนนี้จ่ายไฟเข้าไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ สายตัวนี้เป็นสายสวิตช์นะฮะผม จ้ำทางด้านปลายมันถึงกันนะครับพอเราเสียบเข้าไปมันก็จะทำงานเลย อ่านะครับ กระแส standby ตอนนี้ไหลอยู่ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะฮะ แสดงว่าก็ไม่มีความผิดปกติใดๆเดี๋ยวลองวัดแรงดัน output กันหน่อยนึงว่า อ่ามันออกเท่าไหร่นะฮะถ้าออกไม่ถึงสองร้อยยี่สิบเราก็จะได้ปรับให้มันถึงนะครับ นะครับอยู่สองร้อยสิบเก้าโวลต์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะสวิงสวิง อ่ะนี่นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์พอดีเลยนะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้ปรับเลยนะ นะครับแสดงว่า ทางร้านเขาเซตมาแล้วนะฮะคือก็ปรับมาแล้วให้ได้สองร้อยยี่สิบโวลต์พอดี เราก็ไม่ต้องปรับเลยนะฮะหรือว่าต้องการจะให้มันออก อ่ามากกว่านี้อีกสักหน่อยนึงก็ปรับ วี อาร์ ตัวนี้เดี๋ยวลองปรับดูแล้วกันว่ามันปรับได้เปล่านะฮะลองทดสอบดูเลย จะตั้งกล้องก่อน อ่ะนะครับถ้าสมมติว่าผมต้องการสัก สองร้อยยี่สิบสามโวลต์นะฮะก็ปรับ วี อาร์ ตัวตรงนี้นะฮะ อ๋อ ต้องปรับ ต้องปรับทวนเข็มนะฮะปรับตามเข็มตามเข็มแล้วแรงดันลดลงนะครับต้องทวนเข็ม อ่านะครับ อ๋อปรับนิดเดียวแรงดันขึ้นมาเยอะนะฮะต้องค่อยๆปรับ โอเคนะฮะผมต้องการที่สองร้อยยี่สิบสามโวลต์นะครับปรับไว้สองร้อยยี่สิบสาม นะครับก็ปกตินะฮะตัวบอร์ดก็ทำงานได้ปกติ เดี๋ยวผมจะเอาตัว switching switching อีกตัวหนึ่งมา test นะครับ switching ที่ มันจ่ายกำลังได้สูงๆนะฮะ ไอตัวที่ผมใช้ทดลองอยู่เบื้องต้นจ่าย กำลังได้น้อยนะฮะผมปรับกระแสไว้แค่สองแอมป์นะครับเพื่อ test บอร์ดเบื้องต้นนะฮะ เผื่อมันผิดพลาดตัวบอร์ดมันจะได้ไม่เสียหายนะครับ แต่เดี๋ยวจะเอาตัว switching อีกตัวหนึ่งนะฮะ switching อ่า สามพัน วัตต์นะครับมาต่อแทน switching ตัวนี้แล้วทดสอบนะฮะ ครับตอนแรกผมว่าจะใช้ switching ในการทดสอบนะฮะ แต่เปลี่ยนใจใช้แบตเตอรี่ในการทดสอบเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ การจ่ายกำลังสูงสุดของหม้อแปลงลูกนี้ด้วยนะฮะว่าจ่ายได้เท่าไหร่ นะครับ ก็ตอนนี้ผมต่อแบตเตอรี่นะฮะสี่สิบแปดโวลต์ นะครับแรงดันของแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะฮะ เดี๋ยวโหลดที่จะใช้ทดสอบก็มี ตัวไดร์เป่าผมนะครับไดร์เป่าผมเตารีด แล้วก็เตารีดฮีตเตอร์เตารีดสองตัวนะครับ สองพันสามร้อย วัตต์ นะฮะอันนี้พันวัตต์เตารีดอันนี้แปดร้อยวัตต์ไดร์เป่าผมนะครับก็เดี๋ยวจะ test ดู นะครับตัวนี้ clamp meter จับกระแสทางด้าน input นะฮะ เพื่อดู ว่าตอนทดสอบมันมีกระแสไหลเท่าไหร่กระแส standby เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเปิดตัวอินเวอร์เตอร์ นะครับตอนนี้อินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะฮะ มีไฟออกอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับสองร้อยยี่สิบสอง โวลต์ กินกระแส standby อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด หรือว่าประมาณ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ อ่าโหลด เดี๋ยวลอง อันนี้เป็นปลั๊กเตารีดนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กเตารีดกัน นะครับเดี๋ยวผมลอง test เตารีดนะฮะโดยการเปิดสวิตช์นะครับผมเสียบปลั๊กไว้แล้ว อ่ะนะครับ เตารีดทำงานนะฮะเตารีดตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ อ่ามีกระแสไหลทาง Input ทาง ดี ซี อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด แอมป์นะ ยี่สิบสองจุดเก้า แอมป์ประมาณนั้น นะครับ แรงดัน ทางด้าน Output นะฮะ อ่าเดี๋ยวสายมันหลวมหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าอยู่ที่ สองร้อย ยี่สิบ โวลต์นั่นแหละนะฮะสวิงสวิงอยู่ นะครับ อ่าโอเคเตารีดสบายนะฮะ หนึ่งพัน วัตต์ อ่าแล้วเราดูกระแสตรงนี้ดีกว่านะฮะกระแสทาง Input ก็ Standby ศูนย์จุดแปด แอมป์นะฮะ ดูกระแส ดี ซี เอ้ยกระแส เอ ซี ดีกว่านะครับเราจะได้รู้ว่าโหลดมันกี่วัตต์ อ่านะฮะผมจับ จับกระแส อ่า เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะเดี๋ยวลองเตารีดดูอีกทีหนึ่ง นะครับ สี่จุดสอง นะฮะ สี่จุดสองแปด นะครับแรงดันสองร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์นะฮะก็ สี่จุดสองแปด สองเจ็ด สองร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์ก็ประมาณประมาณพันวัตต์นั่นแหละนะฮะ ถ้าเตารีดตัวนี้กินอยู่พันวัตต์ นะครับต่อไปลองไดร์เป่าผมนะฮะ อันนี้เป็นไดร์เป่าผม นะครับกินอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นะฮะ พอมันร้อนแล้วมันก็กินกระแสลดลงนะฮะประมาณ สี่ แอมป์ เอ ซี นะฮะ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์ กินกระแสอยู่ สี่ แอมป์นะฮะก็ประมาณ แปดร้อย แปดร้อย กว่าๆนะฮะ สี่ แอมป์ สองร้อยยี่สิบนะครับประมาณแปดร้อยกว่าเกือบเก้าร้อยนะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองเตารีดด้วยนะครับเตารีดกับ ตัวไดร์เป่าผมพร้อมกัน อันนี้เตารีดนะฮะ สี่จุดสองแปด สองเก้า แอมป์นะฮะอันนี้ไดร์เป่าผม แปดจุดสี่ นะครับ แปดจุดสี่ แอมป์ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แปดจุดสามสี่ นะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะราวๆ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์ นะฮะเตารีดตัดไปแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ หม้อแปลงจ่ายได้นะฮะ แต่หม้อแปลงก็ หม้อแปลงมีอุณหภูมิอุ่นๆหน่อยๆนึงนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดโหลดตัวนู้นนะครับ โหลดตัวนี้ก็ สองพันสามร้อย วัตต์นะฮะเป็นฮีเตอร์เตารีดสองตัวขนานกันอยู่นะครับ ผมเสียบปลั๊กนี้นะฮะผมจะลองเปิดสวิตช์ นะครับมีเสียงหม้อแปลงคางนะฮะแล้วก็ ตัวบอร์ด อี จี เอส ตัดไปนะครับ กระพริบสองทีนะฮะ ไฟกระพริบสองทีคือ มันฟ้องว่า overload นะครับก็คือโหลดเกินกำลัง อ่านะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะ นะฮะ นะครับ เสียงหม้อแปลงคางดังแอดนะฮะแล้วก็ บอร์ด อี จี เอส ตัดไฟกระพริบสองทีนะครับ แสดงว่าเกินกำลังที่เรา limit ไว้นะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกินกำลังหม้อแปลงหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องลอง limit กำลังใหม่นะครับโดยการปรับ วี อาร์ ตัวนี้นะฮะ วี อาร์ ตัวนี้ในการ limit กำลังถ้าต้องการถ้าต้องการ ให้มันจ่ายกำลังได้เพิ่มขึ้นนะครับเราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะ ผมจะลองหมุนดูสัก หนึ่งรอบก่อนอ่ะอันนี้หนึ่งรอบนะฮะ ลองดูใหม่ นะครับหมุน กลับมาหนึ่งรอบก็ยังตัดนะฮะ เดี๋ยวจะหมุนอีกหนึ่งรอบนะครับ หมุนไปอีกหนึ่งรอบนะฮะอ่ะอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวลองเปิดโหลดดูใหม่นะฮะ ยังตัดอยู่นะครับ ลองอีกหนึ่งรอบนะฮะ ก็หมุนไปจนกว่ามันจะไม่ตัดนะครับ นะครับลองดูอีกทีหนึ่ง อ่าตอนนี้ไม่ตัดแล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่ตัดนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนปลั๊กมาเป็น ปลั๊กใกล้ๆอ่ะไม่เป็นไรปลั๊กนั้นแหละนะฮะพอปลั๊กนี้ปลั๊กนี้มัน ช่องนี้มันจะอยู่ห่างสายนะฮะถ้าเราเปลี่ยนมาอยู่ใกล้ๆมันก็จะ ไฟมันก็จะไหลสะดวกแต่ไม่เป็นไรปลั๊กนี้แหละนะครับลองดูนะฮะ ลองดูกระแส ตรงนี้ด้วยนะฮะดูแรงดันด้วย สิบ สิบจุดสี่นะฮะสองร้อยยี่สิบสองโวลต์ นะครับสองร้อยยี่สิบสามโวลต์นะฮะ ผมผมไม่เทสนานนะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหม้อหม้อหม้อมันจ่ายได้แน่นอนนะฮะ สองพันสามร้อย วัตต์ นะครับเพราะว่าไฟไม่ตกนะฮะ ก็เดี๋ยวเอามิเตอร์มาไว้ใกล้ๆดีกว่านะฮะเทียบใกล้ๆกับตัวแคมมิเตอร์เลยจะได้ จะได้เห็นกันชัดเจนไม่ต้องแผนกล้อง อ่านะครับ อันนี้แรงดันนะฮะอันนี้กระแสนะครับกระแส เอ ซี นะครับ ก็ เดี๋ยวตอน test เนี่ยเราเอา แรงดันไปคูณกับกระแสก็จะได้มาเป็นกำลังวัตต์นะฮะลองดูอีกทีนึงนะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะ สิบจุดห้า แอมป์นะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์ สิบ จุดห้า แอมป์นะฮะ ลองคูณดูประมาณกี่วัตต์อันนี้ก็ไม่ทราบ นะครับแต่เกิน สองพัน วัตต์แน่นอนนะครับ ตัวซิงค์อินเวอร์เตอร์ มีอุณหภูมิ อุ่นๆนะฮะ รู้สึกว่ามันอุ่นขึ้นมานิดนึง อ่าเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูอีกทีนึงนะฮะโหลดตัวนี้ สองพันสามร้อย วัตต์ ก็คือบอร์ดอินเวอร์เตอร์มันจ่ายได้สบายนะฮะแค่โหลด สองพัน วัตต์เนี่ยในระบบ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับต้องบอกว่าบอร์ดอินเวอร์เตอร์สบายมาก นะฮะเพราะว่าเป็น สิบหก มอสเฟต นะครับแต่ที่ผม test เนี่ยผม test ตัวหม้อแปลงตัวนี้นะฮะ ว่ามันจะได้ถึง สองพัน วัตต์ไหมแต่ตอนเนี้ย test มันได้เกิน สองพัน วัตต์นะฮะหม้อแปลงลูกนี้ไม่ใหญ่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผม พา modify เอาลวดนะฮะมันมีขดลวดสองชุดนะครับมาขนานกันนะฮะ ก็ได้กำลังเกิน สองพัน วัตต์นะฮะหม้อแปลงลูกนี้เป็นหม้อแปลง ยู พี เอส นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนึงนะฮะ ฮีเตอร์เตารีดนะครับสองตัว นะฮะ สิบจุด ห้า แอมป์นะครับแรงดันสองร้อย ยี่สิบสองโวลต์ไม่ตกนะครับแรงดันไม่ตกไฟไม่ตกเลยนะฮะแสดงว่าหม้อมันก็ยังไปได้อีกนะครับ หมายถึงว่ามันยังจ่ายได้อีก เพราะว่าแรงดันยังไม่ตกใช่ไหมฮะ แรงดันสองร้อยยี่สิบโวลต์ยังไม่ตกหม้อก็ยังจ่ายไปได้อีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าได้แค่ไหน เพราะโหลดตัวนี้ สองพัน โหลดตัวนี้ สองพัน ราวๆ สองพัน วัตต์ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ ก็ถือว่าโอเค นะฮะ ซิงค์ไม่มีความร้อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการ จะให้มัน มันตัดนะฮะโหลดไม่เกิน สองพัน วัตต์ผมอาจจะหมุนกลับไปสัก ครึ่งรอบนะฮะดูว่ามันตัดไหมนะฮะโหลดตัวเดิม ตัดแล้วเห็นไหมฮะ นะครับก็ตอนนี้ จ่ายโหลดได้ประมาณสัก สองพัน วัตต์นะฮะ สองพัน วัตต์นิดๆก็จะตัดถ้าเกินจากนี้ไปก็จะตัดนะฮะ เพราะผมหมุนหมุนกลับไปครึ่งรอบนะฮะ อ่าถ้าผมต้องการให้จ่ายโหลดอยู่ราว สองพัน อ่า สองพันสามร้อย วัตต์ สองพันสองร้อย วัตต์ผมหมุนไปสักหน่อยนึงนะฮะ ไม่ไม่ต้องถึงครึ่งรอบนะครับ อ่าไม่ตัดแล้วเห็นไหมฮะ อ่ะโอเคนะครับก็เป็นการทดสอบเบื้องต้นบอร์ดอินเวอร์เตอร์ อ่าสิบหก มอสเฟต นะฮะได้ตั้งแต่ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ขึ้นไปนะฮะระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามสิบหก โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ หกสิบ โวลต์ และ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะฮะสำหรับบอร์ดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะครับก็ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะที่คำอธิบายก็ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับแต่ว่าผมต้องแจ้งก่อนว่า ตัวงานประกอบงานบัดกรีไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะฮะ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็สามารถ ซื้อมาลองใช้งานกันได้นะฮะ ถ้าใครชอบงาน เนียนๆก็ตัวนี้อาจจะไม่ไม่ถูกใจนะครับสำหรับคนที่ชอบงานละเอียดละเอียดนะฮะ เพราะงานบัดกรีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ การขนส่งนะฮะขนส่งก็ อาจจะเสียหายเหมือนบอร์ดตัวนี้ที่ที่ที่ผมสั่งมานะครับเพราะขนส่งทำตัวบอร์ด อ่าบอร์ดบอร์ดเกือบหักนะครับตรงรูยึดน็อตนะฮะ แต่ตัวบอร์ดก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบการ รีวิวทดสอบเบื้องต้น บอร์ดอินเวอร์เตอร์ สิบหก มอสเฟต ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยว เพื่อนสมาชิก เขาก็คงจะเอาไปประกอบกับหม้อแปลงลูกนี้แหละนะฮะใช้กับหม้อแปลงลูกนี้แหละระบบ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับก็ จะถ่ายคลิปรีวิว ให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่เพื่อนสมาชิกเขาประกอบใช้งาน นะครับเป็นที่เรียบร้อยว่า หน้าตาจะออกมายังไงนะฮะ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ